One two three น้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้ว <laughs> เทคนิคเช็คน้ำมันเครื่องปั๊มเช็ควาล์วเราทำกันยังไง มีเทคนิคง่ายๆมาบอกกัน <laughs> สำหรับวัยรุ่นภูธร พวกรถออโต้หรือรถ สายพาน เวลาเราจะเช็คนะ พอเราเครื่องขึ้นไปแล้วถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดวาล์วดังน้ำมันเครื่องไม่ปั๊ม น้ำไม่วน มันก็ต้องรื้อออกมาใหม่ฉะนั้นมันก็เป็นการยุ่งยากและจะเสียเวลากว่าเราเช็คแบบนี้อ่ะ เราก็ ทำกันยังไง <laughs> มาดูกัน คันนี้เป็นคลิก125ที่ก้านคดนะลูกติดมันเครื่องแห้ง ฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันเครื่องมันจะปั๊มหรือไม่ปั๊ม เราเช็คกันแบบนี้เลยดีกว่าอ่ะอันนี้เป็นสาย น้ำมันจากปั๊มติ๊กมาหัวฉีดอันนี้ก็ชุดสายไฟ นี่สายมัดไฟ3เฟส แล้วก็มีสาย CKP พวกเนี้ยโรงเรือนก็คือต่อให้ครบแต่ยังไม่เอาขึ้นรถก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดติดเครื่องแล้วน้ำมันไม่ปั๊ม เราไม่ต้องยุ่งยากเราได้รื้อใหม่ <laughs> 2ถ้าน้ำไม่วนก็เช่นกันหรือวาล์วห่างวาล์วดังฉะนั้นคลิกตัวนี้ผมจะตั้งอยู่ที่ 0.10 ID นะฟังนะไอเสีย 0.25 หรือ 23 ประมาณนั้นแหละบวกลบ 12 ได้ บางคนก็ตกใจว่าเอ๊ะมันห่างไปไหมไอเสีย ไม่ห่างนะครับ23 ตรงนี้ จริงๆมัน10กับ24แต่24ไม่มีมี23 25แล้วก็เสียไปเสียไปดูปุ๊บอันนี้ตั้งไว้แล้วนะเสียไปดูนะ ก็ ประมาณนี้ให้มัน เนี่ย คือมันหนืดๆนิดหน่อย ไม่ใช่ว่าตั้งจนชิดเกินไปนะ อันนี้ก็เช่นกันนะ ให้มันดึงได้10ไอเสีย 0.10 ID 0.24 แต่ถ้าไม่มีก็23 25 ได้ แล้วเนี่ยรูเนี่ย ว่าน้ำแตกไม่แตกเดี๋ยวรอลุ้นกัน <laughs> ก็เช็คประมาณนี้นะเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ กำเบรก อ๋อนี้ถอดเบรกอยู่ไม่เป็นไรกดได้เลย one two three ทีนี้เราจะดูว่าน้ำมันเครื่องขึ้นขึ้นแล้วไหมน้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้ว <laughs> ทีนี้ ขึ้นปั๊มดีแล้วเราต้องครอบฝาก่อนเพื่อจะดูว่าน้ำ หม้อน้ำอีกทีหนึ่งหลังจากใส่ฝาครอบเสร็จเราก็มาดูว่าน้ำมันวนมันอะไรดีไหมกับปั๊มน้ำนะจะได้เช็คทีเดียวไม่ต้องยกขึ้นยกลงหลายรอบ จัดไป <laughs> กวนดีนะครับ น้ำวนไหลเย็นเห็นตัวปลาไหม <laughs> ก็ประมาณนี้เราก็ได้เติมอะไรให้เสร็จ เยอะไปแล้วแล้วพี่ <laughs> เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอ่ะลองดูใหม่ ทีนี้รถออโต้เวลาสตาร์ทเครื่องทีแรกก็มันจะขึ้นวืดขึ้นมาก่อน นะแล้วก็เดินเบาปกติ อ่ะเดี๋ยวยกขึ้นเครื่องได้ ก็เอา trick เล็กๆมาฝาก มีประโยชน์หรือไม่คอมเมนต์มาได้ แต่อย่าด่านะ <laughs> เนี่ยคือทำแบบนี้ถ้าเกิดเรามีปัญหายังไงอ่ะเราได้เช็คให้เสร็จไม่ต้องยกเข้ายกออกเสียเวลาแล้วก็มันเหนื่อยด้วย เดี๋ยวเราก็รื้อแล้วก็ชักเข้าไปในเครื่องเลยจัดไปอ่ะอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ